เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องLongDo Channel หายกันไปนานมากคิดถึงกันหรือเปล่า ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะ อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปหน่อยนะวันนี้เรามันอยู่ในหน้ากิจกรรมแต่ไม่ใช่อันนี้ คือเรื่องมันเกิดจากการที่ผม ได้ไปเห็นการร่วมมือกันระหว่าง ROV กับอนิเมะมังงะหรือการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่แบบ ผมเองก็เป็นแฟนเรื่องนั้นอยู่ด้วยเราก็เลยแบบ คือช่วงแรกที่เห็นคือแบบมันดีใจมากมันแบบว่ามันปลื้มปิ่มอะไรแบบ ในที่สุดก็เอ็กกันเรื่องที่เราแบบ อยากอันนี้สักทีแล้ว ซึ่งแบบเรามาเห็นในตอนที่เขาเริ่มประกาศตัวละครละ ก็คือช้ากว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าผมก็หายกับ ROV ไปอยู่นะ โอเค ก็เรามาดูกันเลย ก็คือหลังจากที่ผมเห็นครั้งแรกอ่ะ มันประกาศ4ตัวมาใช่ไหมจะมีฮิโซกะ กอนคุราปิก้าแล้วก็คิรัวนะซึ่งผมก็เข้าใจนะว่ามันก็ เขาเรียกอะไรอะเป็นตัวละครมหาชนอยู่ แต่ว่า ผมก็สงสัยนะแบบเฮ้ยแล้วมันจะจับคู่กับตัวอะไร ในตอนนั้นอะ แบบ เอ๊ะมันจะคู่กับอะไรนะ ซึ่งผลก็ปรากฏออกมาก็ ถ้าถามผมผมว่ามันแปลกๆอะ คือผมอย่าง เริ่มจากใครก่อนดี เดี๋ยว กิจกรรมมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ โอเคน่าจะดูได้แบบไม่ผิดลิขสิทธิ์นะอันนี้มาครบกัน4หน่อละ เริ่มตัวแรกเลย <coughs> คือผมจะบอกอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกว่าการจับมือกับฮันเตอร์ครั้งนี้เหมือนเขาแค่แบบให้การ์ตูนมาแบกเลยอะ นี่เวลานี่ 5 ทุ่มแล้วนะ 5 ทุ่มครึ่งเพิ่งเลิกงาน ก็คือแบบ เหมือนเอาตัวละครมาแล้วแบบยังไงผมก็น่าจะซื้อแบบโอ้โห เสียดายอยู่นะเริ่มจากฮิโซกะเลยมีเสียงเกมมาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องปิดเสียงอะดิแป๊บนึงนะ หรือมันปิดอยู่แล้ว โอเคปิดอยู่แล้วนะ โหภาพแตกภาพแตกจริง นี่ คือไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแล้วภาพยังไม่หายแตก <laughs> ก็คือแบบ คือมันคือฟลอเรนติโน่เหมือนเดิมเลยเว้ยเนี่ย แล้วก็ฮิโซกะมีดาบเฉยอันนี้ <laughs> มันแต่มันก็แจกฟรีเนาะมันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็แจกฟรีแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill มันมีโชว์ skill ไหมหรือมันไม่โชว์เลยไม่โชว์เลยเหรอถามจริง โอ้มันไม่มีรูปโชว์แบบอย่างตัวอื่นเลยเหรอแต่มันนั่นแหละ เอาเป็นว่าฮิโซกะเต็ม7ผมให้2อ่ะเดี๋ยวอยู่ก่อน <laughs> 2อันนี้คือจากแฟนฮันเตอร์นะ คือมันไม่ได้จริงๆเว้ยมันเหมือนแค่ เอาฮิโซกะมาใส่แล้วก็จบเลยอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ อารมณ์แบบว่าของฟรีเอาอะไรมากนะเอ็กให้แล้วโอ้โห มาต่อกันที่ ก่อนแวบแรกที่ผมเห็นก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ ในมุมมองของผมอะเพราะว่ามันก็มีท่าที่เข้ากับแรดได้อยู่แหละแต่ว่ามันซ้ำกับ ลุงไซไง ตัวละครมันซ้ำกันแล้วตัวเอกสองเรื่องด้วย แต่ลุงไซแจกฟรีส่วนกรเสียตังค์นะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า คู่กับเอมิลี่ก็ได้อยู่นะเวลาเอมิลี่กด ulti แล้วผมยาวทุกคน กลายเป็นกรเคเลยได้อยู่ โอเคเรามาดูที่ skill กันเลยดีกว่า อันนี้เป็นกระดาษนะถ้าสองจะเป็นกระดาษปล่อยออกไป ก็ได้อยู่แหละ นะมัน สำหรับผม มันคือแรดเดี๋ยวอันนี้มันใช้ไฟแล้วปะเนี่ย ออร่ามาขนาดนี้เหรอนะ ก็คือมันคือแรดที่เพิ่มเอฟเฟกต์อะสำหรับผมอะ โอเคเริ่มที่ passive กระโดดถีบนะ อันนี้ก็ต่อยอันนี้ก็งัดไม่มีอะไร ก็คือเป็นแรดแล้วถ้านับเกตแล้วก็ใส่ชุดเขียว อันนี้กระดาษ จะเห็นว่ามันแบมือนะ ส่วนนี้ก็คือ ulti ก็คือค้อนนะไม่มีกรรไกรนะ ก็สวยงามนะสวยงามอยู่ได้อยู่แถมอีกอย่างหนึ่งผมเห็น skin กรคือถูกนะ490มั้งถ้าจำไม่ผิด ไปจัดกันได้นะแล้วทุกคนก็จะเจอโอ้ยกรอะไรเต็มไปหมด <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้เอ้ยกดผิด ถัดมาเป็นที่คูราปิก้าอันนี้ผมว่าเข้าสุดแล้วเพราะมันใช้โซ่ นี่ถ้าเอนโซ buff เกี่ยวแล้วใบนี่คือใช่เลยนะ โอเค นี่ก็โชว์ skill play <coughs> ตัวบอท <coughs> เนี่ยมันต้องมีจริงๆนะ โอเคก็ เท่าที่เห็นก็สวยอยู่นะ แบบว่ามันคือจะพูดว่าไงเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนเล่นเอนโซแล้วแต่ว่า มันดูแบบมีลมมีอะไรอ่ะมันดูเป็นคุราปิก้าใช้ลมนะ <laughs> อันนี้นี่ห้วงจักรพรรดิ เท่จัดเลยสายพิเศษ เอ้ยนี่มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยเดี๋ยว ก่อนไม่มีเอฟเฟกต์ warp หรอทุกคน คืออะไรอ่ะหนู พวกหนู400หรือเปล่าหนูผิดอะไร ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ในเมืองสักเมืองหนึ่งเมืองอะไรผมก็ไม่รู้นะไม่คุ้นเลยยอกชิน ลานประลอง อันนี้ตีปกตินะ อันนี้ skill หนึ่งคือ dash เข้าไป เฉยๆเลย อันนี้เกี่ยวนะ เฮ้ยแต่สารลักโซ่ข้างบนมันโชว์ต่างกันด้วยวะ นี่ ก็คือ อะไรอะ ดูไม่ออกอะว่ามันต่างกันเพื่ออะไรมันแบบว่าคนปลากับคนถูกล็อกเงี้ยหรอ อันนี้ก็เหมือนเดิมนี่ อันนี้แดนปฏิก็คือมีเท่านี้นะ อุ้ยแต่ตอนที่เกี่ยวแล้วพุ่งนี้ก็ถือว่า ผู้เฝ้าอยู่ ถัดมาทีเด็ดผมรอเนี่ยแหละ วันนี้วันที่8คือตัวละครคิรัวโซดิก โซดิกโซดิก นี่ตัวละครที่ผมเอ๊ะมากที่สุด1ตัวพอฮิโซกะอะไรแบบมันใส่นาคอสมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าถ้าจะดูก็ ถือว่าดูดีกว่าที่คิดนะ อันนี้คือ first impression เลยนะ เพราะว่าตัวอื่นอาจจะเห็นมาลางๆบ้างละนี่ พี่กระเทเกินแพงสุดเลยปะเนี่ย อันนี้ผมยังไม่เห็นกิจกรรมคิรัวเลยว่ามันเป็นยังไง แต่น่าจะสุ่มปะโคราปิก้าสุ่มไปแล้ว เยสอย่างเท่ อันนี้คือสไลด์สเก็ตบอร์ดที่หลังๆนี่คือเหมือนไม่เห็นแล้วนะกาโยโย่เนี่ย อันนี้คือตีปกติ อันนี้คือ skill 1แล้วก็ skill 1อีกครั้งหนึ่ง อุ้ย เท่เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ dash แล้วเวลาตีก็คืออะไรอะ โยโย่เหรอ ไม่นี่ นี่ ulti ก็คือเหมือนปล่อยสายฟ้าไปเฉยไหม แต่ถือว่าเอฟเฟกต์ทำมาอลังการอยู่นะ แต่เอฟเฟกต์ว้าผมว่ามันดูธรรมดาไปนะ คือผมรู้สึกว่า เสียดายอ่ะพูดได้แค่ว่าเขาเสียดายเลยกับฮันเตอร์อ่ะ มันแบบ <laughs> มันควรทำได้ดีกว่านี้ไหม นี่มีแบบตัวละครมาเฉพาะตัวด้วย ผมว่าฮิโซกะ <coughs> ทำตัวละครมาขายได้เว้ย โอเคเรามาดูกิจกรรมอื่นกันบ้าง สำหรับการรับฮีโร่ของแต่ละตัวนะ ไอ้ skin ฮิโซกะแจกฟรีอันนี้ มาทำกันได้ ซึ่งผมก็ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ เพราะไม่เล่นอยู่ในฟอร์เรนตัวละครโทรศัพท์พังเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นกุลาปิเอ้ยใครก่อนกรเลยก่อนกรนี่ซื้อได้อย่างที่ผมบอกเลยเดี๋ยวกดให้ดู ช็อป นี่
どちらを選んでも正解じゃないけど、
490จาก 1,200 นะ เป็น 1,200 ที่ไม่มี
どちらか必ず選ばなくちゃならない時が
อะไรนะ เอฟเฟกต์ warp ตลกนะ
いつか来るか。
ถัดมาเป็นคุราปิก้านะ คุราปิก้าจากไหนเอ่ย คุราปากี้ อ่ะ หายละ นี่กดนี้ได้กดนี้ได้ คุราปิก้าจะอยู่นี่ ก็สุ่มนะ ผมเห็นมีช่องสุ่มมาแล้ว ผมเห็นมีการหยิบสุ่มมาแล้ว ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะราคา ไม่ธรรมดานะ แล้วก็จะมีนี่เอฟเฟกต์ปุ่มตีด้วย เดี๋ยวค่อยพาไปดู ถ้ามันมีให้ดูนะ เมื่อกี้เห็นแบบส่วนคิดรัวนี่ยังนะ เพราะว่าเวลายังไม่ถึงนะ มึงมาเร็วเกินอะไรอย่างงี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็น ทดสอบเนน อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ ผมอาจจะมาลองพร้อมกับทุกคน แต่ว่าผมว่าทุกคนน่าจะลองไปก่อนแล้ว มันคือยังไงเอ่ย อ๋อ ยังไม่เริ่ม เห็นคิดรัวมาผมนึกว่ามันไอ้นี่ไปให้ผมละ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่สายเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงในแบบสภาพปะ สายเดียวกับ นั่นแหละ อุ้ย แปลสภาพแปลสภาพถูกละเพราะว่า ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สายเดียวคิรัวแปลสภาพละ ช่วยเหลือและกำลังใจอะไรบ่งบอกตัวคุณมากที่สุดชอบเป็นกอง <coughs> เอาอย่าเสียงน้ำอยู่ไหน ชอบเป็นกองหน้ามีความหนักแน่นชอบช่วยเหลือ <coughs> ชอบช่วยเหลือและให้กำลังใจคนอื่นเดี๋ยวคนรู้ไม่ตั้งใจเรียนอีก ชอบตามกระแสและเสียงส่วนมากรักอิสระและชอบหาโอกาส 4แล้วกัน4คุณทำอย่างไรถ้าคุณเล่น <coughs> ไม่ได้คุณทำอย่างไรถ้าคุณเล่นเกมแพ้อย่างต่อเนื่อง ยอมรับผิดพลาดหยุดพักแล้วลองใหม่โอ้โหอันนี้มันมีคนตอบจริงๆไหมน่าจะมีแหละแต่ไม่ใช่เรา ทักหาเพื่อนและบ่นในสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เคยทำอยู่ วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้แพ้และ ปรับเพื่อที่จะเล่นให้ดีขึ้น อันนี้ก็ทำอยู่นะไม่ยอมแพ้และกดโอ้โห ไม่ต้องอ่านจนจบ ถ้าชวนเพื่อนมา แต่ถ้าเพื่อนชวนมาอะไรวะเอาใหม่ดีครับถ้าเพื่อนมาชวนให้คุณลองเล่นคอมโบแบบใหม่ที่ไม่เคยลองด้วยกันหุ้ยอันนี้ผมต้องเอาอยู่ละหรือเปล่าวะ A ก็คือ ทำไอไปดูข้อมูลก่อนว่ามันได้จริงเปล่าอะไรเนี่ยมาชวนเล่นบงเล่นบักทำไม่ติดอีก ส่วนข้อ B ก็ตัดสินใจด้วยตัวเองโดยประเมินความเสี่ยงและโปรอันนี้ใช้ได้อยู่นะ 4ลังเลเล็กน้อยในตอนแรกแต่มั่นใจในตัวเพื่อนแล้วลองดูอ่ะอันนี้คือ อะไรนะ friend power รู้สึกตื่นเต้นและอยากที่จะลองโอ้มันไม่ถึงก็ตื่นเต้นอ่ะดิ ผมว่า ผมเป็นแบบที่2ว่ะ จากที่เคยอันนี้มานะ ต้องดูก่อนว่ามันทำได้ไหมอารมณ์แบบซาต้ากับ อะไรนะ อาเลนอย่างเงี้ยทำ <laughs> มันทำทำไม คุณชอบที่จะผ่อนคลายด้วยวิธีใดมากกว่า <coughs> ก็คือทุกข้อที่ผมเห็นนี่คือ RV ทุกข้อนะ นัดกับเพื่อนๆแล้วเล่น RV อันนี้ก็อยากทำนะแต่ว่าเพื่อนไม่ว่างนะขอร้อง เล่น RV คนเดียวมันไม่น่าจะกิจกรรมผ่อนคลายนะการเล่นเกม RV อ่ะ ดูเอลต่างๆเพื่อค้นในวิธีการเอาชนะเกม RV ก็ ดูแข่งนี่นับไหมผมชอบดูแข่งเขาสักเล่นเล่นกันสนุก เล่น RV ตามเวลาปกติเหมือนทุกวัน มันไม่มีแบบว่าลบ RV ทิ้งเนาะ <laughs> ไม่มีนะ ดูวิดีโอออนไลน์ต่างๆเพื่อหาวิธีเอาชนะนี่มันไม่ถึงขนาดนั้นปะ เอาเป็นตามปกติไหม อะไรอธิบายคุณในฐานะผู้เล่นดีสุดกระฉับกระเฉงเข้าคนง่าย <coughs> และชอบเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ คอยสนับสนุนเอาใจใส่เป็นตัวกลางในการสร้างความสามัคคีก็แล้วแต่เกมนะเกมไหนร้อนก็ไม่เอาอะไรเหมือนกันนะ จะสังเกตช่องคิดชอบฟังมากกว่าพูด เป็นอิสระและพึ่งพาแค่ตัวเองเท่านั้น อันที่3ว่ะ ข้อสุดท้ายละ ถ้าคุณเจอตัวละครจากการ์ตูนอนิเมะที่คุณชอบคุณจะทำอย่างไรฮะ ชวนเพื่อนแล้วเข้าไปหาด้วยกัน ฮะ ถ้าคุณเจอตัวละครอ๋อมาอันนี้มาถึงในชีวิตจริงใช่ปะ ชวนเพื่อนแล้วเข้าไปหาด้วยกันผมไม่ค่อยไปไหนอันนี้มันไม่มีเพื่อนไป เข้าไปหาพวกเขาคนเดียวแล้วปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เขาพูดหรือทำโอ้โหอันนี้ สังคมอักเสบอะดิ สงบสติอารมณ์และอดทนรอให้พวกเขา <laughs> มีสิทธิ์ แต่ปกติผมหนีนะ เป็น fangirl fanboy วิ่งกรีดเข้าไปหาพวกเขาโอ้โหไม่มีแบบว่า ยิ้มยิ้มแล้วก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงอ๋อนี่สามปะเนี่ย อันสุดท้ายน่าจะเอาว่ะ แก้วระเบิด อุ้ย เป็นไงตรงปะ อันนี้คือตรงนะอันนี้คือระบบทำออกมาดีนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้เพราะว่าวันแรกที่ผมเข้าแม่งล่มไอ้ระบบ <laughs> คือมันล่ม คือมันเข้าไปแล้วมันขึ้นเหมือนเว็บสมัยก่อนอะไรนะ404อะไรอย่างหนึ่งอะผมลืมไปแล้ว มีพรสวรรค์เปลี่ยนใจง่ายและรักอิสระและเป็นอิสระว่ะสายเปลี่ยนแปลงหรือทำไม่เล่นไหมบันทึกรูปบันทึกรูป โอเค แต่ชื่อนี่มันขอร้องเหอะเดี๋ยวเติมเดี๋ยวหาตังค์เติมเปลี่ยนชื่อ <laughs> ชื่อมันหาเกิน มีรับรางวัลด้วยเขาแจกอะไรอะ หัวฮิโซกะ ในสนามรบแห่ง RV ผู้ใช้เนียนสายเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นพวกมีความคาดเดาไม่ได้ สูง <sighs> ท้อแท้วะ ไม่ได้ครูภาษาไทยอุตส่าห์ชมเอาใหม่ ในสนามรบแห่ง RV ผู้ใช้เนียนสายเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นพวกมีความคาดเดาไม่ได้และ เป็นพวกมีความคาดเดาไม่ได้สูงก็คือเป็นพวกที่คาดเดาได้ยาก และไม่ชอบเล่นตามกฎเดี๋ยว <laughs> ไงวะเนี่ย พวกเขาไม่ชอบให้ใครมาชี้นำไอ้พวกโค้ชเนี่ยนะแต่ว่าบางคนก็น่าฟัง จึงทำให้พวกเขามักจะสร้างความ เดี๋ยว <laughs> ความน่ารำคาญแล้วกันทำไมไม่เขียนความรำคาญมันจึงสร้างความรำคาญให้กับทั้งคู่ต่อสู้และเพื่อนร่วมทีมไปด้วย ผู้ใช้เน้นสายเปลี่ยนแปลงไม่ชอบสถานการณ์ที่น่าเบื่อและชอบสร้างปัญหาเนี่ยตัวปัญหาดีๆอะไรอะ ยิ่งการต่อสู้มีความวุ่นวายและเข้มข้นมากเท่าไหร่พวกเขายิ่งต่อสู้ได้สนุกสนานมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งตื่น อะไร ตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น ผู้ใช้เนนสายเปลี่ยนแปลงเชี่ยวชาญในการสร้างโอกาสให้ตัวเองในช่วงที่โกลาหลเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ แต่พวกเขาอาจจะฉวยโอกาสจากความโกลาหลดังกล่าว <coughs> เสีย จากความโกลาหลดังกล่าว ดังกล่าวอะไรเนี่ย จากความโกลาหลดังกล่าว ในการสังเวยเพื่อร่วมทีมเพื่อหลบหนีเหมือนกัน ด้วยความคิดที่รวดเร็ว และมองการไกลที่ยอดเยี่ยม ประกอบกับสไตล์การเล่นที่คาดเดาไม่ได้ทำให้ผู้ใช้เนนสายเปลี่ยนแปลงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม ที่สามารถพลิกสเกลของการต่อสู้ได้ทุกเมื่อพลิกสเกลคืออะไรก่อน ดีมาก นี่อัดมา17 นาทีละ นี่จะรอขี้รัวอะไรไหมในอีก9 นาที แต่ไม่น่าไหว น่าจะวูบก่อน โอเคก็ใครได้สายอะไรมาบอกกันได้นะ อันนี้ มีประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม RVX Hunter ฮะ Hunter นะ จะออก X อีกอะ ชื่อมันชื่อ Hunter Hunter นะทุกคน ก็ หวังว่าจะมีการจับมือครั้งที่2แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นไหม ถ้าจับมือครั้งที่2เนี่ยเราเอากรเคมาได้เว้ย แล้วเอาใครมาอีกอะเนเทโร่ไหม เมลเอ็มไหม โคมุกิไหมอันนี้ <laughs> หรือเอาแก๊งแมงมุมมาสักตัวไหม โอเคก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาบ่นสั้นๆแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ